พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนี่วันนี้ผมบอยศรีธีราชมาก็มาเจอบ้านของคุณนัทผมยาวแกแม่นี่เพิ่งสร้างเสร็จมาดๆเลยนะครับข้างในมี2ห้องนอนด้วยนะนี่ดูเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับพื้นที่100 ตารางวาอยู่ที่เล่าขวัญกาญจนบุรีมันอยู่ติดสุพรรณไม่ได้ไกลเกยอะไรเลยแม่มีที่จอดรถไว้ให้ด้วยนะพื้นที่จัดทรงจัดสวนให้ด้วยเลยนี่แกขาย100 ตารางวาเนี่ยนะ อยู่แค่ราคา1,190,000 1,190,000มีข้างบนมีดาดฟ้าขึ้นไปนั่งเล่นเขาเรียกว่าไปกินหมูกระทะไปจิบกาแฟได้เลยนี่ดูจัดทรงจัดสวนไว้ให้นี่เดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้แล้วลองไปคุยกับแกดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างรายละเอียดนะนัดชมนัดคุยนัดต่อราคาเอาเลยแล้วกันเบอร์คุณนัทนะ086 763 7566อีกรอบหนึ่งนะ086 763 7566ที่สำคัญน้ำมันไม่ท่วมที่สำคัญมันมีเพื่อนบ้านที่สำคัญมันมีของกินของใช้ของหาสบายๆเลยไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายแน่นอนมองไปทางนี้ก็มีเพื่อนบ้านข้างหลังผมเต็มไปหมดสนใจยังไงก็โทรไปแล้วกันนี่ให้ดูเพื่อนบ้านนับหลังคากันหวัดไหวไหมล่ะเต็มไปหมดเลยภูเขาก็มีนะเล่าขวัญกาญจนบุรี 1.19 ล้าน